สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับครูอภินันท์อีกเช่นเคยนะครับ ในการนำเอาหนังสือ Close Up นะครับ ซึ่งเป็นวิชาภาษาอังกฤษมาสอนให้กับนักเรียน วันนี้เข้าหน้าที่ ห้าสิบ แล้วนะครับผมมาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับ หน้าที่ ห้าสิบ นี้นะครับ ก็คือ listening การฟังนะครับคำสั่ง A นะครับ look at these numbers ก็คือให้ดูในตัวเลขเหล่านี้นะครับ practice ให้ฝึกหัดนะครับ saying การพูด them them ก็คือพวกจำนวนตัวเลขเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ with a partner with ด้วยนะครับ partner กับเพื่อนร่วมห้องห้องเรียนนะครับ นี่คือคำแปล เนื่องจากว่านะครับคลิปเสียงที่แนบมานั้นไม่สามารถเปิดกับ Windows ที่คุณครูไปลงมาใหม่นี้ได้นะครับนะ ในหัวข้อ A นี้ไม่มีคลิปเสียงนะครับ เรามาฟังคลิปเสียงในหัวข้อ B กันนะครับผม หัวข้อ B นะครับก็บอกว่าให้ listen ให้ฟังนะครับ and และ circle ให้วงกลมนะครับ the numbers ก็คือจำนวนตัวเลข that ซึ่งนะครับ you could hear ได้ยิน in A ในหัวข้อ A นะครับ เดี๋ยวคุณครูแปลให้เขียนคำแปลให้ด้วยนะครับ เนื่องจากคุณครูลืมเขียนคำแปลให้ ก็คือข้อ B นะครับคำสั่งบอกว่าจงฟังก็แล้วกันนะครับ ใส่จงเข้าไปและวงกลม ตัวเลขนะครับ ซึ่งคุณได้ยินในหัวข้อ A นะครับ ตัวเลข ซึ่งคุณคุณก็คือนักเรียนนะครับ ได้ยินในหัวข้อ A นะครับ หรือว่าในข้อ A ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็คือให้นักเรียนไปวงกลมในข้อ A นั่นเองโดยฟังคลิปเสียง ทีนี้คุณครูก็เลยต้องการช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ก็ไปเปิดคลิปเสียงในอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ลองฟังคลิปเสียงดูนะครับผม
Track four point one.
Listening.
Unit four, page fifty.
B. one.
It's Sarah's thirteenth birthday today.
two.
The train leaves from platform fourteen.
Three.
The lesson lasts fifty minutes.
Four.
The journey takes sixty days.
Five.
Sue could drive when she was seventeen.
Six.
We live at number eighty West Street.
Seven.
Look at page nineteen of your book.
Eight.
It's Friday, July the thirty-first.
Nine.
This street is thirty-second Street.
Ten.
It's my thirty-third lesson.
โอเคครับฟังคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ และคุณครูก็เฉลยให้แล้วนะครับ ในหัวข้อ B นี้นะครับนะ ว่าข้อหนึ่งนั้นประโยคที่เขาพูดเนี่ยพูดถึงหมายเลข สิบสาม นะครับ ส่วนประโยคที่พูดนะครับ คุณครูก็ คิดว่านักเรียนคงจะได้ฟังคลิปเสียงจากคุณครูประจำวิชาเปิดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวไปต่อหัวข้ออื่นกันเลยครับผม ต่อหัวข้อ F กันนะครับนะ หัวข้อ F เนี่ยเขาบอกว่า now ตอนนี้ complete ทำให้สมบูรณ์นะครับ the exam task ก็คือใบงานนี่คือ exam task นะครับ แล้วก็มีคำสั่งย่อยบอกมาว่า you will hear คุณจะได้ยิน a man ผู้ชาย on the radio ที่อยู่ในวิทยุนะครับ ก็คือเสียงนั่นเองนะครับ อยู่ในวิทยุไม่ใช่คนเข้าไปอยู่ในวิทยุนะครับ talking about กำลังพูดเกี่ยวกับ a new sport club เกี่ยวกับชุมนุมหรือว่าเกี่ยวกับสโมสรการกีฬาแห่งใหม่นะครับ Listen ให้นักเรียนฟัง and complete และทำให้สมบูรณ์ each question ในแต่ละคำถาม You will hear คุณจะได้ยิน the information นะครับ การพูดข้อมูลหรือว่าผู้ชายที่อยู่ในวิดีโอนี้นะครับในเรดิโอในวิทยุนี้นะครับ พูด twice พูดขึ้นมาสองครั้ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนไปฟังคลิปเสียงนะครับ คุณครูก็จะไปเปิดคลิปเสียง ในโปรแกรมอื่นด้วยนะครับนะ เชิญฟังดูครับ
Track four point three.
Listening. Unit four, page fifty, F.
You will hear a man on the radio talking about a new sports club. Listen and complete each question. You will hear the information twice.
It's summer and it's time to go out on the water. We are pleased to say that the Water Sports Centre is open all summer for children from eleven to eighteen years old. You can try lots of different water sports. There is sailing and surfing, or perhaps you'd like to learn to windsurf. Courses start on June the thirteenth and go on until August the thirtieth.
There are courses for all levels from beginners to advanced. Lessons are twice a week, on Mondays and Wednesdays, or Tuesdays and Thursdays. Lessons start at ten fifteen in the morning and usually last for two hours. Our coaches are young and friendly and have helped lots of people to learn. Everything you need is available at the centre. All you need to bring is a swimsuit. Prices start from three hundred and thirty pounds for a three-week course. If two children from the same family do lessons, there is a discount of fifty percent for the second child. For more information, call Rita on oh two four three, five eight seven, six three nine.
ครับนะคุณครูให้ฟังรอบเดียวก็ได้นะครับถ้านักเรียนจะฟังสองรอบก็เปิดคลิปคุณครูย้อนหลังก็ได้นะครับนะเดี๋ยวคุณครูประจำวิชาก็จะเปิดให้ฟัง เป็นว่าเรามาเฉลยกันนะครับ Water Sport ก็คือกีฬาทางน้ำนะครับ Summer Course นะครับเขาก็เปิดหลักสูตรให้เรียนในช่วงฤดูร้อนนะครับสำหรับช่วงเด็กๆนั้นตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีถึงเท่าไหร่ครับในคลิปเสียงถึง สิบแปด ปีนะครับ eighteen years old Learn to sail นะครับก็คือเปิดให้นักเรียนเรียนในการเล่นเรือใบนะครับนะในการเล่นเซิร์ฟและก็ในการเล่นวินเซิร์ฟนั่นเองนะครับ Courses ก็คือหลักสูตรนะครับ คอร์สเป็นหลักหลักสูตรนะครับเปิดสอนตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือน June มิถุนายนนะครับ until แปลว่าจนกระทั่งจนถึงวันที่ สามสิบ เดือนสิงหาคมนะครับ Price from นะครับก็คือคิดราคานะครับนะจากขั้นต้นนะครับขั้นแรกต่ำสุดก็ สามร้อยสามสิบ pounds ก็คือ สามร้อยสามสิบ ปอนด์นะครับ for สำหรับ three weeks เป็นเวลา สาม สัปดาห์ ส่วนถ้าสองคนพี่น้องมาเรียนนะครับนะก็คือจะคิด discount แปลว่าลดราคาให้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ for สำหรับนะครับ the second child the second child ก็คือนำพี่น้องสองคนนะครับมาเรียน คนแรกนั้นคิดราคาเต็มนะครับแต่คนที่สองนั้นจะคิดให้ครึ่งราคานะครับนะตามคลิปเสียงที่ได้ฟังนี่คุณครูแปลให้แล้วนะครับผมเป็นอันว่าหน้าที่ห้าสิบนะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในหน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะครับสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.